คอร์สโหงวเฮ้งออนไลน์ ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย เปิดแล้วนะครับ คอร์สโหงวเฮ้งออนไลน์นะครับ ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง อมตะวิธีในการรู้จักผู้คน สอนในกลุ่มปิดนะครับ ทาง Facebook เรียนเข้าใจง่าย เอาไปใช้งานได้ง่ายจริงๆ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
ข้อนะย้ำหัวข้อกันบ่อยๆนะครับดาวพุธเดินวิปริตน่าดู
อย่าลืมนะครับ
อีกทั้งดาวราหูอมจันทร์ส่งผลอย่างไรกันกับสิบสองลัคนาราศีและลัคนาราศีต่อไปนะครับ ลัคนาราศี กันเอามาแล้วกันกันกัน อ่าลัคนาราศีกันมาแล้วครับ เออ ถามว่าช่วงที่ดาวพุธเดินวิปริตตรงนี้ และดาวราหูที่จะไปอมจันทร์ตรงนี้ส่งผลอย่างไร ต้องบอกว่าสำหรับดาวพุธแล้วชาวลัคนาราศีกันนั้นถือเป็นเจ้าภาพโดยตรง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าชาวลัคนาราศีกันนั้นมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวพุธเป็นเจ้าบ้าน ก็ส่งผลกับชาวกันโดยตรงนั่นแหละ นะครับดาวพุธที่เดินวิปริตตรงนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีกันนั้นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์สวิงสวายไม่แน่นอนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคุ้มดีคุ้มร้าย นะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคุ้มดีคุ้มร้ายแล้วก็จุกจิกหงุดหงิดอะไรก็ไม่รู้ มีแต่เรื่องที่ทำให้ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควร นะครับและหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องความรักด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกัน ฉะนั้นซินแสหมิงอธิบายความมาถึงตรงนี้ คงจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันได้ว่า ให้ระวังอารมณ์ของตัวเองสักนิดหนึ่ง นะครับจะแกว่งไปแกว่งมา แล้วดาวพุธนั้นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีกันไปร่วมอยู่กับราหูซึ่งเดี๋ยวราหูจะไปอมจันทร์ ชาวลัคนาราศีกันเป็นหนึ่งในลัคนาหนึ่งเลยนะครับที่จะมีความวิปริตทางเพศอยู่ไม่น้อย เออเบื่อเบื่ออยากอยากจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้มาอะไรเลยเนี่ยชาวกันเนี่ย
Oh no!
เบื่อเบื่ออยากอยากจุกจิกหงุดหงิด เออ นะอะไรก็ไม่รู้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง นะครับแล้วก็กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องอนาคตมากเกินเหตุ ทำให้ตัวเองนั้นนอนไม่หลับ หรือทำให้ตัวเองนั้นมีความรู้สึกแบบอารมณ์มันไม่ค่อยเสถียรน่ะ ก็ดาวเจ้าตัวมันเดินวิปริตอ่ะอารมณ์มันจะเสถียรได้ยังไงถูกไหม นะฮะนี่ก็คือคำนิยามง่ายๆที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศี กัน แต่ถามว่ามันไปส่งผลกระทบในเรื่องการเงินไหมต้องบอกว่าไม่ได้ส่งผลกระทบครับ นะครับดาวที่ส่งผลกระทบตรงนี้ถ้าจะส่งผลกระทบดูแล้วเด่นที่สุดก็น่าจะไปเด่นในเรื่องของอารมณ์ตัวเองแล้วก็เรื่องความรัก มักจะมีเรื่องมีราวหาเรื่องหาราวให้งอนให้ไม่พอใจอะไรกับคู่ครองอยู่เสมอ นะครับนะนะครับแล้วบางทีคนลัคนากันเนี่ยมันเป็นคนที่แบบว่ามันเป็นลัคนาธาตุดินไง มีอะไรก็ชอบเก็บไว้เก็บสะสมไว้ เอาจริงๆนะช่วงนี้ดาวดาวลัคนาราศีกันดาวพุธไปอยู่กับราหูเนี่ย เออมันจะเป็นช่วงที่อารมณ์มันแบบว่า หงุดหงิดได้ง่ายอ่ะอืมแต่โชคดีที่ชาวกันมันเป็นคนธาตุดินไงมันก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าไปเป็นอย่างพวกเมษพวกสิงห์และดาวเดินวิปริตเนี่ยโอ้โหพอมันหงุดหงิดนี่มันเห็นได้ชัดเจนเลยเพราะมันเป็นลัคนาราศีธาตุไฟ นะครับนี่ก็คือดาวที่ส่งผลกระทบนะกับชาวลัคนาราศีกันในช่วงที่ดาวดาวพุธเดินวิปริตตรงนี้ส่วนไอ้ราหูที่ไปอมจันทร์ตรงนี้ก็อยากจะบอกว่านะครับนะครับ อยากจะบอกว่าคุณนะครับจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายนิดหนึ่ง นะครับนะครับอืมนะ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล